ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo นะครับที่เมืองทองธานีกับบูธ Mirage นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงติดตั้งในรถ Alphard นะครับตอนนี้มีรถ Alphard รถจริงๆมาโชว์ในงานนะครับติดตั้งอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ นี่เลยครับใครที่กำลังอยากลองนั่งลองสัมผัสระบบเสียงใน รถ Alphard นะครับนี่คันนี้เลยนะฮะ ตัวจอไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับตัวนี้เปิดตัวในงานด้วยหน้าจอขนาด 12.9 เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เป็นจอใหญ่ที่สุดในจอ Android ณ ปัจจุบันนะครับ หน้าจอความละเอียด 2K นะครับ มาพร้อมกับสเปคแรม 8 ROM 256 พร้อมกล้องรอบคันนะครับ มี HDMI out ไปออกจอเพดานด้านหลังด้วย เรียกได้ว่าชัดทั้งหน้าและก็หลังนะครับ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของระบบเสียงถ้าใครสนใจนะครับ มาลองฟังได้ ข้างหน้าเนี่ยใช้เป็น 3 ทางของ groundzero นะครับ คู่หลังเนี่ยจะเป็น 2 ทาง groundzero แต่ที่ความเหนือจากนั้นก็คือด้านหลังนะครับจะเป็นลำโพง full range ของ groundzero นะครับ เรียกได้ว่าระบบเสียงดีจริงๆนะครับ ครับในส่วนของโปรโมชั่นรถ Toyota Alphard นะครับสามารถมาสัมผัสได้นะครับ ถ้าอยากได้ system แบบคันนี้เลยนะครับ จะอยู่ที่ 159,000 ประกอบด้วยลำโพงคู่หน้าแยกชิ้น 3 ทาง groundzero นะครับ คู่หลังเป็นแยกชิ้น 2 ทาง groundzero แต่ความเจ๋งของมันคือตัว tweeter ไม่ใช่นะครับ จะเปลี่ยนเป็นลำโพง full range เรียกได้ว่าฟังดีทั้งด้านหน้าที่เป็น 3 ทาง แล้วก็ด้านหลังที่เป็น 2 ทาง แล้วเป็นลำโพง full range ด้วย ตอบโจทย์อย่างมากสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ หัวใจสำคัญคันนี้ปรับจูนด้วย processor Alpine X800 นะครับ ในส่วนของตัว amp 4 Channel ใช้เป็น groundzero Mini 4 ใน system นี้เนี่ยตัว sub จะใช้ sub เป็น sub หลุมยางอะไหล่ Mercury นะครับ แต่ถ้าอยากตีตู้อยากได้เบสลึกๆ นุ่มๆ เพิ่มอีกแค่หมื่นเดียว ได้ amp เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น amp groundzero Mini 1 แล้วก็ sub 10 นิ้ว groundzero นี่เองเรียกได้ว่าถ้าอยากตีตู้จะอยู่ที่ 169,000 เพิ่มจาก159,000มาแค่หมื่นเดียวได้ amp เพิ่มได้ sub 10 นิ้ว โอ้โห คุ้มมากๆกับงานที่เมืองทองธานีนะครับ แต่ว่าถ้าอยากฟังเสียงจริงนะครับ อยากรู้ว่า sub หลุมยางอะไหล่เสียงดีไหมเบสนุ่มไหมเบสลึกไหมเบสเป็นแบบไหนมาลองฟังได้ในรถจริง อยากฟังงานตีตู้ว่าตีตู้มันต่างกับตัว sub หลุมยางอะไหล่ยังไง มาฟังได้ในรถจริงที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีบูธ Mirage Audio ครับ Challenger 3